สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องของน้อง Maggi saolao สะใภ้ไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้แม็กกี้ก็จะพาไปดูโอเอซิสซีเวิลด์ที่นี่นะคะ เป็นเหมือนสวนสัตว์ของจันทบุรีนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโชว์การแสดงของน้องโลมานะคะ มีโลมาด้วยกันสองสายพันธุ์ก็คือโลมาอิราวดีและโลมาไทยนะคะ น้องโลมาทั้งสองเนี่ยจะถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวได้ด้วยนะคะ ที่นี่เปิดบริการมาแล้ว 25 ปีนะคะ ตั้งแต่ตอนที่แม็กกี้ยังเด็กๆเลยนะคะ แต่ก็เพิ่งจะรู้จักได้ไม่นานนี่เอง เพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะ บัตรค่าเข้ามีราคาแพงค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ แล้วตอนเนี้ยทางโอเอซิสซีเวิลด์เนี่ยเขามีการจัดโปรโมชั่นนะคะทุกคน จากบัตรราคา 800 บาท เหลือเพียง 350 บาท แล้วก็จะได้ถ่ายรูปกับน้องโลมานะคะ แต่ถ้าไปกันเป็นครอบครัวนะคะ ตั้งแต่สามท่านจะเป็นบัตรราคา 990 นะคะ ก็คือฟรีบัตรผ่านประตู แล้วก็ถ่ายรูปกับน้องโลมา แล้วก็จะมีการให้อาหารปลาคาร์ฟ ให้อาหารกวางด้วยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเนาะ จากในคลิปนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าน้องโลมานั้นเล่นน้ำแบบสนุกสนานนะคะ เล่นกับคนนะคะ น้องโลมาจะแบบไม่กลัวคนหรือว่าไม่กัดคนเลยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ กี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของน้องมิกกี้นะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ